ดูกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำบาดาลที่จังหวัดแพร่ค่ะ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ ได้ติดตามโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะ ที่เทศบาลตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ นายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ค่ะซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้นได้อนุมัติงบประมาณในการขุดเจาะบ่อบาดาลมาช่วยเหลือประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค โดยในปีนี้ค่ะได้อนุมัติงบประมาณให้จังหวัดแพร่จำนวนถึง 32 แห่งด้วยกันค่ะ
เทศบาลตำบลแม่คำมีนะคะมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดจำนวน 12 หมู่บ้านรวมทั้งสิ้น 2,720 ครัวเรือนค่ะ ประชากรทั้งหมด 7,153 คน ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขายค่ะ โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะ ทางนี้หากพื้นที่ใดนะคะที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้ ก็สามารถขอความอนุเคราะห์มาได้ที่สำนักทรัพยากรน้ำบาดาล โดยผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ค่ะ ซึ่งทางสำนักจะออกสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ จากนั้นจะมีการของงบประมาณดำเนินการตามลำดับขั้นตอนกันต่อไปค่ะ